สวัสดีค่ะ ค่ะวิธีการเก็บข้าวให้อุ่นได้นานนะคะ คือข้าวเหนียวนะคะ หลังจากที่ ทำการนึ่งเสร็จแล้วนะคะค่ะก็ใส่ข้าวนะคะ ค่ะใส่เสร็จแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกนะคะ เก็บไว้ในกล่องโฟมนะคะ จะเก็บความอุ่นได้นานนะคะ อย่างน้อยนะคะ ห้าชั่วโมงนะคะ ค่ะเราต้องใส่ในถุงพลาสติกเล็กๆด้วยนะคะ ใส่ในขณะที่เขายังร้อนอยู่นะคะ ค่ะ หลังจากที่นึ่งแล้วนะคะ ก็เอามา ใส่นะคะ เอามาใส่ให้ไอไอเขาออกนะคะ ค่ะให้ออก เพียงพอนะคะ ถ้างั้นมันจะแฉะนะคะ นี่ค่ะใส่ข้าววิธีใส่ข้าวนะคะ ใส่กระด้งนะคะ ค่ะก็ ใส่ให้ละอายออกมานะคะ แล้วก็ เหลือความอุ่นไว้ แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะวิธีการทำนะคะ ดีสำหรับผู้ที่ ขายอาหารนะคะ ขายส้มตำไก่ย่าง ขายลาบนะคะ ค่ะ แล้วเก็บไว้ได้นานแล้วก็นิ่มด้วยนะคะ นี่ค่ะแพ็คๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีกล่องโฟมนะคะ ก็ใส่เป็นกระติบก็ได้นะคะ กระติบใส่น้ำร้อนน้ำแข็งนี่แหละค่ะ ก็เก็บได้เช่นกันนะคะ เก็บความอุ่นได้นะคะ ค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คือข้าวเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาไป เอาไปแช่น้ำก็อยู่ที่ข้าวใหม่ข้าวเก่านะคะ ถ้าข้าวใหม่นี่อย่าแช่นานเดี๋ยวมันจะแฉะนะคะ ค่ะ ก็ข้าวใหม่นี่ก็ประมาณสามชั่วโมงก็ได้ค่ะ ส่วนข้าวเก่านี่ก็ประมาณหกชั่วโมงนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ
กระแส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 